เปิด49,000 บาทมือ49,000 บาทค่ะ
49,000นะครับราคานี่คือห้องแล้วร่วมส่งให้ฟรี100โลเนาะ
200 กิโลค่ะ
200กิโลเลยโอ้ยมาตรฐานนะครับมาตรฐานหน้าแต่เป็นแบบนี้พี่น้อง200กิโลนะครับประกันท้องแม่ลูกคู่นี้แม่กับตัวแม่ลูกกับตัวแม่เนาะ
ค่ะ
เอาลูกไปล่ะ <laughs> จักบาทละคมนี่
31,000ค่ะ
31,000ร่วมส่ง200โลคือกัน
ค่ะ
แดงจนดำมันตากแดดจนดำเลยบ่ยอมเขาห่มแม่นี่จักบาทนี่
23,000 บาทค่ะ
23,000
25,000 บาทค่ะ
25,000 บาทรวมส่งฟรี200กิโลประกันตำหนิประกันทบประกันถอน
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องสื่อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนาคมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนพาพี่พาน้องตากแดดนะครับมาเบิ่งงัวแดงๆนะครับเนาะ อยู่ทางบ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญอยู่กับ น้องพรบ่
น้องพรค่ะ
น้องพรนะครับมื้อนี้เปิดจักโตน้องพร
เปิด4โตค่ะ
เปิด4โตนะครับมีแม่ท้องแม่ลูกแม่สาวเนาะ
ค่ะ
มีให้พี่น้องเลือกมักแบบใดเลือกแบบนั้นครับเขามาแล้วก่อนเลือกฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องโตนี่แม่นบ่แม่ท้อง
ค่ะ
โตนี่แม่ท้องเปิดจักบาท
เปิด49,000 บาทมือ49,000 บาทค่ะ
49,000นะครับราคานี่คือห้องแล้วร่วมส่งให้ฟรี100โลเนาะ
200 กิโลค่ะ
200กิโลเลยโอ้ยมาตรฐานนะครับมาตรฐานหน้าแต่เป็นแบบนี้พี่น้อง200กิโลนะครับประกันท้อง
ค่ะ
จักเดือนละครับนี่
2 เดือนกว่าค่ะ
2เดือนกว่าอัลตราซาวด์เรียบร้อย
ค่ะ มีคลิปตรวจพร้อมค่ะ
มีใบมีหลอดเนาะมีคลิปให้พร้อมนะครับ ใส่กับพอกาเลส K68 ครับพี่น้องผสมตั้งแต่26มิถุนายนที่ผ่านมาครับกำหนดคลอดคือกลางเมษาเนาะพอกาเลส KF68 นี่ใบนี่หลอดเด้อพี่น้องเด้อ 49,000 บาท
ค่ะ
นะร่วมส่งให้100กิโล บามันนะครับไทยไงบามันงามๆเลยพี่น้องเชิดงามนะครับลูกสองลองปล่อยเพิ่นกันนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิยางอ้อมบ่ แข้งขาถือว่าไงครับพี่น้องขวัญอยู่มองนั่งครับพอดีพอดีครับโอ้สุดยอดเลย แข้งขาใหญ่นั่งหนานะครับขวัญอยู่มอง นั่งทับพอดีนะครับนมซีมีติงบ่นี่
บ่มีค่ะ
บ่มีเนาะนมบ่มีติงคนหางกลมเครื่องดำงามครับพี่น้องพวงหางยาว ตู้พื้นบ่นี่โอ้อีก2ข้อมือพอดีตู้พื้นครับพี่น้อง สูง140พอได
สูง153บวกลบค่ะ
โอ้153เลยบ่โอ้สุดยอดสุดยอด150บวกไปเลยเนาะส่วนสูงเพิ่นนะครับ153หูบ่หอดปากปันไดนะครับตามสไตล์ไทยไงบามันนอกงามครับพี่น้องลูก2นะครับประกันท้อง
ค่ะ
ตัวผู้ตัวแม่อะไรได้ท้อง
ค่ะ บ่รู้จักค่ะ
<laughs> บ่ฮู้จักตัวผู้ตัวแม่เนาะ
ให้เพิ่นไปลุ้นเอา
มาลุ้นเอาพี่น้องนะครับ 49,000 บาทรวมส่ง200กิโลนะครับโอ้สุดยอดมีใบมีหลอดเศร้าให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีคลิปให้แม่นบ่
มีค่ะ
มีคลิปให้เบิ่งพร้อมนะครับเพราะว่าอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับบ่ได้จกเด้อพี่น้องเด้องัวทอง2เดือนเพิ่นเศร้าให้อย่างดีนะครับถือว่าใหญ่หนาลึก โอ้เต็มที่เลยนะครับแม่นี่ถือว่าโอเค 49,000 บาทพี่ใดพี่น้องผู้ใดหางัวแม่ใหญ่ๆนะครับโครงสร้างใหญ่ๆแข้งขาดีๆนะครับกระทูขาถือว่างามเลยใส่ได้ใส่ได้พี่น้อง 49,000 เด้อแม่นี่นะครับ ยางอ่อง2รอบแล้วบ่มีแป้วเลยเนาะ
บ่มีค่ะ
บ่มีแป้วเนาะ
ค่ะ
แดงเบิดโต
แม่น
โอ้มาทานมาทานนะครับงามงาม 49,000 บาทสมราคาเพิ่นนะครับมันมาเปลี่ยนลมมาเบิ่งแม่ลูกนะครับถ้าบ่อยากรุ่นว่าตัวผู้ตัวแม่ในท้องมาเบิ่งลูก แม่ลูกคู่นี้เลย แม่ลูกคู่นี้แม่กับตัวแม่ลูกกับตัวแม่เนาะ
ค่ะ
เอาลูกไปล่ะ <laughs> จักบาทละคมนี่
31,000ค่ะ
31,000 รวมส่ง200โลคือกัน
ค่ะ
รวมส่ง200โลคือกันพี่น้องแม่เพิ่นนี่ท้ายสูง120เท่าไหร่นี่
128บวกลบค่ะ
128บวกลบนะครับส่วนสูงเพิ่นเป็นไทยกลางบามันเนาะ ไทยกลางบามันนะครับ ถือว่าโอเคเลยพี่น้องไทยกลางบามันนะครับเนาะ โอ้ แข้งขาดีชีดบางกระชับดีพร้อมนะครับ นี่ลูกเพิ่นมาพอดีพี่น้องเขาเฟรมพอดีแดงองตรงเลย31,000
ค่ะ
31,000นะครับลูกอะลูกผสมบามันเนาะก่อนอยู่หมองนางทับลูกเพิ่นนี่ท้ายสูงประมาณ115บวกลบเนาะ
ค่ะ
115บวกลบประมาณนั้นครับพี่น้องถือว่างามเด้ลูกเพิ่นนะครับพระพี่น้องท่านใดหางัวราคาเบาๆไปเลี้ยงแม่ลูกโคมนี่ก็ถือว่าโอเคห้องไว้ซื้อพร้อมแม่นบ่น้องพร
ค่ะ
31,000นี่ห้องไว้ซื้อแม่นบ่
ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้นะครับ อันนี้ห้องแดดแม่นบ่นี่ <laughs> โอ้ยบ่าวจูนกับมาเทียงเป๊ะเลยพี่น้องแดดกำลังดีพาพี่พาน้องมาเบิ่งง่วงงามๆนะครับประกันตำหนิเนาะ
ค่ะ
ประกันตำหนิประกันทบประกันถอน
กัน ขอ 15มื้อ
นะครับ 15 มื้อ
ค่ะ
นะ15 มื้อเป็นหยังต้องประกัน15 มื้อแต่พี่น้อง บางที่พี่น้องเอาไปเลี้ยงเนาะครับเนาะอาการทุกอาการถอนนี่มันก็อาจจะขึ้นจากการเลี้ยงน้ำนะครับอาหารบ่ครบบ่สมบูรณ์นะครับงัวก็สิ มีอาการเจ็บป่วยนะครับเพิ่นกับประกันให้เรียบร้อยแม่นบ่น้องพรประกันให้เรียบร้อยครับ15 มื้อ 31,000 บาทราคาห้องเด้อครับเด้อแม่ลูกคมนี่แม่กับไทยกลางลูกกะไทยกลางบามันเนาะนะครับบานเปลี่ยนอารมณ์ ขามมาฝากบาน อีกฝากหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้ พร้อมผสมบานชุดนี้ งัวสาวน้อย
ค่ะ งัวสาวน้อย
งัวสาวน้อยแดงจนกำ แดงจนดำมันตากแดดจนดำเลยบ่ยอมเขาหุ่มแม่นี่ยักบาทนี่
23,000 บาทค่ะ
23,000 โอ้ยสุดยอดพี่น้องงัวน้อยๆนะครับขวัญอยู่หมองนะครับพอดีท้ายสูง130พอได้นี่
30บวกค่ะ
30บวกเนาะ130บวกเลยครับเรื่องโบนหายม่วงครับพี่น้องแข้งขายาวอาดลาดเลยไทยกลางนะครับลูกผสมบามันแข้งขาเทือว่าดีนะครับเท่าไรก็ราคาน้องพร
23,000 บาทค่ะ
23,000 ราคาห้องนะครับถาม2เทือ3เทือเพิ่นกับบ่ลืมราคาเลยพี่น้อง <laughs> เพิ่นท่องไว้อย่างดีนะครับ หมู่เองนะเจ้าของซื้อมาเองเนาะ
ค่ะ
23,000นะครับชีดบางดีพี่น้องแดงจนดำนะครับ ย่างดีบ่มีตำหนิแน่นอนนะครับแบบนี้ขาบ่ทกบ่ถอนแต่ว่ากับประกันให้15มื้อคือเก่าเนาะ
บ่ค่ะ ค่ะ
ประกันให้15มื้อของงัวสาวน้อย
ค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
พร้อมผสมนะครับพี่น้องเอาไปกะลองเลือกสรรเอานะครับว่าอยากได้พอได้ใส่นะครับแม่นี่ก็สูงดียาว เชิดดีนะครับโบดเต็มพิกัดเลยแดงจนดำแดงจนกำใส่ได้ใส่ได้พี่น้องโอ้แดดคือฮ้อนแท้มื้อนี้ แฮงให้นี่กินข้าวเที่ยงเนี่ยบันสิบ่เป็นลมก่อนบ่บ่าวจูน <laughs> โอ้ใส่ได้พี่น้องนี่ครับ 23,000
ค่ะ
ราคาห้อง
23,000 บาท
มาเบิ่งอีกแม่นึงพี่น้องบานบ้ามันไทยกลางงามๆนะครับตัวนี้เพิ่นสาวหรือได้ลูกแล้วนี่
งัวสาวค่ะ
งัวสาวบ่
สมได้10มื้อค่ะ
อ๋อสมไปแล้ว ผสมยังไงครับเนี่ย
โคมโตค่ะ
อ๋อคมโตไว้เนาะนะครับผสมไปแล้วพี่น้องเอาไปรุ่นเอานะครับเนาะเปิดราคาจากบาทครับแม่เนี่ย
25,000 บาทค่ะ
25,000 บาทรวมส่งฟรี200กิโล
ค่ะ
โอ้คือเก่านะครับเนาะประกันตรงนี้คือเก่า
ค่ะ
ประกันตรงนี้คือเก่าประกันทบประกันถอนนะครับผสมไปให้แล้วท้ายสูง130พอใดเนี่ย
130บวกค่ะ
130บวกเลย
ค่ะ
นะครับไทยกลางบามันงามๆนะครับเอาเงียวมัน <laughs> โอ้ยกล่องบ่มากกับบ่พากันเงียวก่อน ตัวไหนคือกันตัวแรกก็คือกันในพี่น้อง ถือกล่องขึ้นเงียวโหลดนะครับ ขอบตาดำดีหูใบบักมี่ตามสไตล์ไทยกลางบามันครับขวัญอยู่หมองนั่งทับหอยมันก็นั่นเงียวเนี่ยแถวเมีย โอ้ย
<laughs>
ย่างบานนี่สิไดีเห็นว่าขาทกขาถอนบอแต่ว่ากับประกันคือเก่าน้องหนึ่งพ่อนเนาะ
ค่ะประกัน15 มื้อ
ชีดบางกระชับดีพี่น้องพ่วงหางยาวนะครับโคนหางใหญ่เครื่องดำ นมซีบ่มีติงเนาะ
บ่ค่ะ
บ่มีติงนะครับนมบ่มีติงพี่น้อง ยางงามลำโตยาวถือว่าเป็นงัวที่หนาและกะเลิกเนาะ
ค่ะ
หนาและกะเลิกจักบาทกับราคา
25,000 บาทค่ะ
25,000 บาทรวมส่งฟรี200กิโลประกันตำหนิประกันทบประกันถอน
ค่ะ 15มื้อค่ะ
ผสมไปให้แล้ว
แม่นค่ะ
ผสมให้แล้ว10มื้อรอผ่านหลอบพี่น้องโอ้ถือว่าเสด็จเลยนะครับ พี่น้องจำราคาได้บ่บ่าวจูลืมมาได้แล้วราคางัว4ตัวนี่ <laughs> พี่น้องท่านใดสนใจนะครับงัวทั้ง4แม่นะครับ4แม่4สไตล์นะครับโทรมาหาน้องพรเด้อพี่น้องท่านใดมางัวน้ำเพิ่นนะครับเอาเบอร์โทรน้องพร
094ค่ะ 349 8854
จ้า8854เนาะ349 8854 นะครับนี่คือเบอร์น้องพรนะครับพี่น้องท่านใดสนใจหรือสิมาเบิ่งตัวจริงของงัวก็ได้ครับพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงคนขายงัวนำก็ได้เนาะ <laughs> บ้านนาแต่พี่น้องตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้เปิดทั้งหมด4แม่นะครับแม่นี่30,000
ค่ะ ค่ะ 25,000 บาทค่ะ
25,000 บาทเห็นบ่เพิ่นบ่ลืมเด้พี่น้อง <laughs> ถือว่าโอเคอยู่ตั้งใจนะครับ25,000ท้ายสูง130บวกครับประกันตำหนิประกันทกประกันท้อนนะครับร่วมส่งให้ฟรี200กิโลเนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็แม่นี่130บวกคือกัน
ค่ะ
บวกไปหลายเติบอยู่นะครับเท่าไหร่ก็คือ
23,000 บาทค่ะ
23,000 บาทรวมส่งฟรี200กิโลนะครับประกันทกประกันท้อน15มื้อประกันตอนนี้ให้พี่น้องนุ่มซีบ่มีติงแดงจนดำนะครับแดงจนกำนะครับสำหรับแม่นี่งัวสาวหน่อยพร้อมผสมตัวนั้นผสมไปแล้ว10มื้อเนาะ
ค่ะ
คมตัวไว้นะครับเนาะ สองแม่นะครับแล้วก็ กลับมาเบิ่งอีกแม่นึง สองแม่ใหญ่ๆพี่น้อง โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อยแม่นี่ 49,000 บาทราคาห้องรวมส่งฟรี200กิโล
ค่ะ
ประกันทอง2เดือนก็พอกาเลต KF68 มีใบมีหลอดกำหนดทองกำหนดขอดคือเมษาปีหน้าเนาะนี่มีใบมีหลอดลูก2นะครับลูก2ท้ายสูง150บวกเนาะ
ค่ะ
150บวกประมาณ151 52 53
153ค่ะ
153ประมาณนี้นะครับเนาะบ่าวจูนตีเป็น150บวกเด้อพี่น้องเด้อนะครับสูงใหญ่หนาลึกงามงามหนาสวยนะครับตามสไตล์ บามันไทยใหญ่แล้วก็ แม่นั่นลูกเสีย แม่นั่นลูกเสียเท่าไหร่
ใส่ละลูกมันน่ะ
31,000แม่นบ่
ค่ะ 31,000 ค่ะ
31,000นะครับแม่ไทยกลาง ท้ายสูง120 ไปปลายนะครับโอ้ผุนลูกผุนอยู่ผุนพี่น้องเดี๋ยวให้เป็นไรกลับมานะครับ31,000รวมส่งฟรี200กิโลมาหาแม่มาหาแม่
พูน
โอ้ย พี่ลูกเพิ่นมาแล้วพี่น้อง ทีรีทีรีทีรีมาแล้วนะครับนี่ลูกเพิ่นเด้อนะครับนี่คือ แม่ลูกอีกชุดหนึ่งนะครับเนาะพี่น้องมักแนวใดก็เลือกเอาอยากได้จังใดก็โทรมาหาน้องพรเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนต้องขอบคุณน้องพรนะครับบ้านนาแต้เป็นอย่างสูงที่ให้บ่าวจูนพาพี่พน้องมาเบิ่งง่วงงามๆทั้ง4ชุดน้ำมือนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนครับที่เข้ามากดติดตามก็เลยก็แชร์จูน
ค่ะ
ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งง่วงงามแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้ห่อนหลายไปน้องพรเนาะเฮาเนาะ
ค่ะ
ไปแล้วจะเป็นลมครับแค่นี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ